สวัสดีครับ ครัวพ่อบ้านชาแนลวันนี้จะมาทำเมนู ต้มไก่ใส่หยวกนะครับผม ใส่หยวกกล้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้ไก่เป็นไก่ไข่นะครับผม ไก่บ้าน มารวนจนสุกนะครับ เราก็จะใส่พริกข่าตะไคร้โขลกหยาบๆลงไปด้วยนะครับ พอไก่เริ่มสุกเราก็เติมน้ำลงไปได้เลยครับผม พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็นะครับสีสันออกมาเข้มข้นเลยนะครับผม เราก็จะใส่หยวกกล้วยลงไปนะครับ หรือว่าเป็นแกนข้างในสุดของต้นกล้วยนะครับ ในส่วนนี้มันจะเป็นอ่อนๆหน่อยนะครับผม ใส่ลงไปตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับ รสชาติก็จะมีออกความหวานนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เร่งไฟแรงจนหยวกกล้วยและไก่สุกเลยนะครับผม ปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ แล้วก็รสดีครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาร้าครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ใบแมงลักและต้นหอมหั่นชิ้นพอประมาณนะครับผม ตรงนี้จะเพิ่มในกลิ่นหอมนะครับ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม กับเมนูต้มไก่ใส่หยวกกล้วยหรือว่าแกงไก่ใส่หยวกนะครับผม เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ